ขี่มอเตอร์ไซค์หน้าฝนก็กลัวจะล้มลื่น ทีนี้หน้านี้มันก็ยังไงล่ะขี่รถช้าบนนั้นเกือบมอเตอร์ไซค์เกือบล้มเพราะมันตกหลุมใหญ่มากค่ะ อยากได้ถนนใหญ่นะคะอยากได้ใหม่มากเพราะว่า20 ปีมาแล้วขี่ผ่านมาทุกวันนี้โอ้ยลำบากมากเหลือเกินค่ะอยากได้ใหม่จริงๆ
พอถ้ามามืดหน่อยถ้าฝนตกมืดหน่อยก็ มองไม่เห็นทางเลยเพราะว่ามันไม่มีไฟอยู่แล้วใช่ไหมคะ อยากได้อย่างเดียวคือถนนใหม่นี่อยากได้มากๆยังไงก็ได้ขอให้ได้ถนนใหม่ถนนเส้นนี้ถ้ามาเมื่อไหร่ก็บอกว่าอุ้ยไปถนนนรกอย่างสมมุติว่าเรามาจากตัวจังหวัดเนี่ยคือบางคนไม่มีรถเป็นของตัวเองใช่ไหมคะคืออาศัยรถประจำทางหรือว่าอาศัยรถโดยสาร อย่างเงี้ยพอบอกมาบ้านโคกหัวช้างนี้เขาจะบอกว่าอุ้ยไม่อยากไปเลย
พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วงครับ ว่าที่เราเดือดร้อนเนี่ย จะได้คำตอบอย่างไรครับถ้ามันเป็นไปตามกฎหมายอำนาจหน้าที่เนี่ย ทางเราจะดำเนินการให้ครับ เพราะว่าถ้าดูเรื่องราวแล้วเนี่ยเราเรียนต้องศึกษาว่าที่ท่านเสนอไปเนี่ยมันเข้าหลักเกณฑ์ของอบตไหม แต่ไงก็แต่ครับถ้าประชาชนเดือดร้อนคิดว่าถ้าอบตไม่มีงบ ทางจังหวัดก็จะพยายามหางบลงไปช่วยเหลือเท่าที่ทำได้